สวัสดีครับพี่น้อง FC ทุกคนครับ มื้อนี้ก็พบกับผมอีกคือเก่าเนาะ กับผมช่องต้อนคนเดินทางครับ มื้อนี้สิพาพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งต้นทุเรียนข้างบ้านครับ ที่ผมปลูกไว้ ก็ปลูกไว้สองต้น เป็นต้นปลูกวิจัยกับต้นปลูกแบบมีความรู้เนาะ <laughs> เอาง่ายๆ แบบต้นปลูกบ่ฮู้หยังกับต้นปลูกที่แบบใส่ปุ๋ยใส่หยังถืก มันก็ใหญ่ กับอีกต้นหนึ่งอะ ใส่ปุ๋ยใส่หยังบ่ถืกมันบ่ใหญ่ครับ ทุเรียนหมอนทองครับ ที่ทดลองปลูกไว้ข้างบ้านก็รู้สึกว่าก็กำลังสิใหญ่ ใส่ปุ๋ยใส่หยังก็ถือว่าโอเคครับ ก็น่าสิเป็นความรู้กับพ่อแม่พี่น้องที่อยากสิปลูกทุเรียนเนาะ ข้างบ้านก็สิคิดว่าหลายๆ คนอยากสิปลูกแต่ว่าปลูกบ่เป็นเนาะ มื้อนี้ผมสิพามาเบิ่งครับ ก็สิบอกวิธีปลูกวิธีใส่ปุ๋ยครับ ไปครับ ไปเบิ่งครับ นี่ครับ อันนี้เป็นต้นปลูกไว้ 3 ปีละ ต้นนี้ปลูกไว้ 3 ปีบ่ใหญ่ครับ ปลูกแบบบ่มีความรู้ แบบอยากปลูกก็ซื้อมาปลูก 3 ปีบ่ใหญ่ บัดทีนี้พอรู้จักวิธีปลูก ไปศึกษามา ข้อมูลมาหลายช่องทางครับ ก็ศึกษาไปศึกษามาก็ฮู้วิธีแก้ไขครับ ก็ต้นนี้ต้น 3 ปีเนาะ รากบ่เดิน ต้นนี้รากบ่เดินครับ ใหญ่ช้าก็คือมันรั้ง มันรั้งครับ มันบ่แตกยอด ก็ผมก็มาแก้ไขได้ปีหนึ่ง ก็แก้ไขได้ปีนี้แหละครับ ก็มาขุดรากขดรากหยัง ตัดรากขดออกเนาะ ตัดรากขดออกจากต้น รากมันบ่เดิน แต่งรากใหม่ใส่ปุ๋ย ก็ใส่ปุ๋ยขี้ไก่ ใส่ปุ๋ยขี้ไก่ ใส่ปุ๋ยขี้งัวครับ ก็ที่สำคัญก็ปุ๋ยต้องใส่ให้ถูกสูตรครับ ถ้าใส่บ่ถูกสูตรก็บ่ใหญ่ครับ ใส่ปุ๋ยทุกเดือนครับ ก็สิมีปุ๋ยทางใบ ปุ๋ยทางน้ำ แล้วก็เชื้อราไตรโคเดอร์มาเนาะ เป็นเชื้อราดี เชื้อราที่กำจัดเชื้อราร้ายครับ เนี่ยครับ ต้น 3 ปีแก้ไขก็กำลังแตกยอดครับ อันนี้ก็วิธีปลูกก็เอาต้นมาตั้งดินไว้ครับ เอาต้นตัวนี้มาตั้งดินไว้ แล้วก็เอาดินกลบซื่อๆ ครับ แล้วมันก็สิรากสิเดินเอง ทุเรียนสิบ่มักขุดหลุมเนาะ ถ้าขุดหลุมสิตายครับ เฮาเอามาตั้ง เฮาพูนดินไว้แล้วเฮาก็ตั้ง ตั้งแล้วเฮาก็เอาดินมากลบ กลบ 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 กลบรอบข้าง แล้วก็รดน้ำทุกมื้อครับ อันนี้อีกต้นหนึ่ง อันนี้ต้นที่ปลูกใหม่ครับ ต้นนี้ถือว่าใหญ่เร็วครับ ใหญ่ตามเวลา ใหญ่ตามเวลาที่ปลูกเลยต้นนี้ อันนี้ก็เป็นทุเรียนหมอนทองคือกันครับ ต้นนี้ก็ปลูกตั้งดินไว้คือกันครับ ตั้งดินไว้ เอาปุ๋ยขี้งัวขี้ไก่มากลบ เอาขี้ดินกลบ แล้วก็ใส่ปุ๋ยถืกสูตร ถืกเวลา ต้นนี้อายุ 8 เดือนครับ 8 เดือนก็ ตัวความสูงก็ประมาณเมตรหนึ่งได้แล้ว ก็ถือว่าเจริญเติบโตได้ดีครับ ใส่ปุ๋ยถืกเวลา นี่ครับ ใบแตกสวยงาม เป็นทุเรียนหมอนทองครับ ถือว่าอันนี้กำลังแตกใบอ่อนครับนี่ ใส่ปุ๋ยทุกเดือนครับ ก็บ่มีโรคครับ เพราะว่าผมใช้เชื้อราไตรโคเดอร์มาเนาะ ไตรโคเดอร์มานี่สิเป็นเชื้อราดีครับ สิมาจำกัดเชื้อราร้ายในทุเรียนครับ ถ้าเราใส่ถืกตั้งแต่ต้นเล็กๆ นี่ ใหญ่ขึ้นเขาสิบ่เป็นโรคครับ นี่ครับ สังเกตเบิ่งใบสิบ่มีลายแดง สิบ่มีโรค ก็มีแต่ฮอยหนอนกินเนาะครับเนาะ ใบสีเขียวแบบ อันนี้คือใส่ปุ๋ยถืกครับ ปุ๋ยที่ใส่ก็ใส่ตัวหน้าหลาย ตัวกลางกับตัวหลังเสมอเนาะ ช่วงทุเรียนน้อยเฮาสิใส่ตัวหน้าหลาย เพราะว่ามันสิบำรุงต้นก่อนครับ บำรุงต้นให้เขาใหญ่ ให้เขาเจริญเติบโตก่อน เราสิบอกสูตรปุ๋ยครับมื้อนี้ บอกสูตรปุ๋ย บอกวิธีใส่ครับ ไปครับ นี่ครับ เป็นตัวที่สำหรับใส่ทุเรียน นี่เป็นน้ำยา EM ครับ น้ำยา EM น้ำยา EM เพื่อปรับสภาพดิน จุลินทรีย์ให้เขาย่อยสลายปุ๋ย ย่อยสลายขี้งัวขี้ควายแบบ ให้เขา ให้ดินร่วนซุยนะครับเนาะ น้ำยา EM ตัวนี้ก็ใส่เดือนละเทื่อครับ ใส่ฝาหนึ่งต่อน้ำ 5 ลิตร ก็หดเดือนละเทื่อครับ มาตัวที่สองครับ ตัวที่สองนี่เป็นปุ๋ยเคมีครับผม ปุ๋ยเคมีตัวนี้ก็เป็นปุ๋ยตราหยังก็ได้เนาะ แต่ว่าตัวหน้าต้องหลายกว่าตัวกลางกับตัวหลัง เพราะว่าตัวหน้านี่ ปุ๋ยตัวหน้านี่มันสิซ่อยให้บำรุงต้นให้ใหญ่เร็วครับ อันนี้ก็ต้นปลูกใหม่ไปหาปีหนึ่งก็ใส่ ปลูกใหม่ จากปลูกใหม่ไปหา 6 เดือน ใส่เดือนละกำมือครับ 1 กำมือครับ พอต้นได้ปีหนึ่งก็ 2 กำมือครับผม ตัวนี้สิซ่อยให้ ให้ต้นใหญ่เร็วครับ แต่ว่าปุ๋ยสูตรใดก็ได้ครับ ขอให้ตัวหน้าหลาย ตัวหลังก็เสมอครับ ตัวนี้สิซ่อยให้ต้นใหญ่เร็วครับ นี่ครับ คือจั่งต้นนี้ปลูกแค่ 8 เดือนครับนี่ สูงเมตรหนึ่งแล้วก็ถือว่าโอเคครับต้นนี้ครับ ต่อมาก็สิเป็น นี่ครับ เชื้อราไตรโคเดอร์มาครับ เชื้อราไตรโคเดอร์มาเป็นเชื้อราจากธรรมชาติครับ ที่เขาเฮ็ดขึ้นมา เพื่อที่ซ่อยกำจัดเชื้อราบ่ดีในต้นทุเรียนครับ เชื้อราร้ายมันสิไปฆ่าเชื้อราร้ายให้ตายครับ ตัวนี้สิเป็นเชื้อราดีซ่อยให้บำรุงต้น ปราศจากเชื้อโรคครับ ตัวนี้ก็เป็นปุ๋ยน้ำทางใบเนาะครับเนาะ เป็นฮอร์โมน ฮอร์โมนก็ตามนี้เลยครับ ใส่เดือนละเทื่อคือกันครับนี่ ใส่เดือนละเทื่อคือกัน ก็ใส่ฝาหนึ่งต่อน้ำลิตรหนึ่งครับ พ่นก็ได้ ฉีดก็ได้ครับ รดใบก็ได้ แต่ว่าตัวนี้ผสมน้ำครับนี่ ตัวเชื้อราไตรโคเดอร์มานี่ช้อนแกงหนึ่งเนาะครับเนาะ ต่อน้ำ 1 ลิตร ก็มาหดตามโคน หดตามโคนเดือนละเทื่อนี่ครับ หดตามโคน หดตามโคนต้น ต้นก็สิแข็งแรงครับ ก็มีเท่านี้แหละครับ ก็ถือว่าดูแลยากพอสมควรครับนี่ อันนี้ก็คือสูตรต้นนี้เลยครับนี่ 8 เดือนที่ผมเฮ็ดนี่ ก็ถือว่าเจริญเติบโตได้ดีครับ ทุเรียนต้นนี้ก็สิสูงส่ำกำแพงข้างบ้านละ ถือว่าผมก็คิดว่าต้นนี้น่าสิได้กินหน่วยอยู่ครับ ก็สิมาอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งเรื่อยๆครับ ก็วิธีปลูกก็คือจั่งผมบอกแล้วครับ ปลูกทุเรียนก็เฮาพูนดินขึ้น พูนดินขึ้นก็เอาต้นตั้งไว้ ตัดฮากขดมันออก สังเกตเบิ่งถ้ามันมีรากขดนี่มันสิบ่ใหญ่ครับ ตัดรากขดออก หดน้ำเช้าแลง น้ำอย่าขาดครับ ทุเรียนถ้าน้ำขาดตายครับ คลิปนี้ก็อาจสิเป็นความรู้ให้พ่อแม่พี่น้องได้รู้จักวิธีการปลูกทุเรียนเนาะครับเนาะ ผมว่าทุเรียนนี่ปลูกได้ทุกภาค ทุกจังหวัดของประเทศไทยเนาะ สำหรับผู้ใดที่อยากลองปลูกก็ลองไปปลูกแบบวิธีที่ผมบอกเบิ่งครับ ผมคิดว่าน่าสิปลูกได้ครับ ถ้ามีน้ำ ทุเรียนนี่สิขาดน้ำบ่ได้ครับ ก็ บ่เป็นความรู้หลายก็น้อยสำหรับพ่อแม่พี่น้องที่อยากลองปลูกทุเรียนเนาะครับเนาะ ก็ลองแบบไปปลูกลองเบิ่งครับ แบบที่ผมบอกนั่นแหละ ผู้ใดบ่เข้าใจหยังก็ลองทักผมได้เนาะครับเนาะ ผมก็บ่เก่งดอก แต่ว่าก็เฮ็ดตามสูตรเจ้าของลองเบิ่งก็ต้นมันใหญ่ครับ ต้นมันใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ ก็ถือว่าโอเคครับ สูตรนี้ครับ ก็ผู้ใดอยากปลูกก็ไปลองเบิ่งครับ ซื้อต้นมาก็อย่าซื้อต้นใหญ่ครับ ซื้อต้นน้อยมาครับ ต้นน้อยมันสิเจริญเติบโตได้ดี แต่อย่าลืมตัดรากคดมันออกในถุงนะครับเนาะ ก็ปลูกแบบผมบอกนั่นละ สูตรปุ๋ยสูตรยาก็ที่ผมบอกแหละครับ ก็คลิปนี้ก็สิบ่เป็นความรู้น้อยก็หลายเนาะ สำหรับพ่อแม่พี่น้องที่อยากปลูกทุเรียนข้างบ้านไว้ถ้ากิน หาเทื่อได้กินเนาะ คลิปนี้ก็สิขอลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ครับผม ช่องต้อนคนเดินทางเนาะครับเนาะ ขอกราบลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อน สวัสดีครับ